สวัสดีครับวันนี้พาเพื่อนๆมายิงทดสอบ Glock 21 SF นะครับตัวนี้เป็นออสเตรียนะครับขนาด .45 ACP Glock 21 เดี๋ยวจะลองยิงด้วยลูก semi วัดดูนะครับ ลูก semi วัด 200 เกรนของ Thaiarms magazine บรรจุ .45 ACP ได้ 13 นัดนะครับส้นเดิมครับ checker หลังนะครับ ซ้ายขวาปุ่มปลด สไลด์นะครับการบริหารสไลด์เป็นแบบเหลี่ยมเพชรนะครับ ศูนย์หน้าเป็น fiber optic นะครับศูนย์หลังก็เป็นแบบใบทึบนะครับ Glock 21 ออสเตรียนะฮะ.45 ACP นะครับ ตัวนี้ก็จะเขียนว่า SF นะครับ น่าจะเป็น short frame นะเพื่อน นี่ เดี๋ยวลองยิงดูว่า feel จะเป็นยังไงบ้างนะครับความแม่นยำจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ Glock 21 โอเคครับเพื่อนๆ Glock 21.45 ACP นะครับยิงด้วยกระสุน Thaiarms 200 เกรนนะ semi วัดคัตเตอร์นะครับเป็น กระสุนหัวตัด เดี๋ยวลองดูไม่รู้จะติดหรือเปล่านะครับ ลองยิง slow fire ดูก่อนนะครับ Glock 21 โอเคครับพร้อม งัดมือเอาเรื่องเลยนะครับผมคลิปบางๆนะครับ โอเค5 นัดครับ ยิงได้ปกตินะครับ อาวุธเรียบร้อยครับ ไปดูกลุ่มกัน ป่วยมากคนยิง 5 นัดครับ ระยะ ประมาณ 7 1 2 3 4 5ไหนวะ 1 2 3 4 5นี้ 7 เมตร ถ้า10 เมตรสงสัยกลุ่มจะบานกว่านี้เพื่อน เดี๋ยวลองดิวดู สัก 5 นัดนะครับไม่รู้ว่า มันจะโอเปเรตหรือเปล่าครับแต่ถ้าเอาชัวร์ๆให้เพื่อนๆใช้กับกระสุน230 เกรนนะครับ230 เกรนที่เป็นหัว LRN นะครับเป็น หัวบอลนะครับตัวนั้นเนี่ย Glock 21เนี่ยจะทำงานได้ smooth เลยนะครับ เดี๋ยวลองดูกับหัวตัดก่อนนะ กดลูกแป๊บ เดี๋ยวนี้ปั้นไม่เหมือนสมัยแต่ก่อนเลยตาไม่ค่อยดี5 นัดเหมือนเดิมนะครับ พร้อม ลองดิวที่หัวเหมือนเดิมนะครับเห็นศูนย์เดินไกล You finish unload show clear ครับอาวุธเรียบร้อยครับ ยิงได้ปกติเพื่อนๆนะครับ Glock 21ครับ ยิงด้วยลูก semi วัดจริงๆนะนี่แบบนี้ เพื่อนท่านใดอยากให้ 21 เพื่อนๆยิงลูก semi ได้ก็ ทักมาหลังไมค์นะครับ ยิงดิวกลุ่มดีกว่ายิงปั้นอีกเว้ย นี่ครับ กลุ่มดิว <laughs> กลุ่มดิว1 2 3 4 5อยู่ในนี้เลยนะครับอันนี้กลุ่มปั้น 1 2 3 4 5ตรงนี้ครับ10 นัดตรงนี้ ใช้ได้ว่ะ แม่นยำมากเลย Glock 21เพื่อน แม่นยำ น่าจะลองเอาไปยิง สั้นชาวบ้านมือใหม่ดูครับ7 เมตร10 เมตรอะไรอย่างเงี้ยน่าจะพอ สู้กับปืน เทพๆได้อยู่ <laughs> เดี๋ยวต้องลองหาแมทไปลองยิงดูเล่นๆนะครับ ทีนี้ก็เอา 21 มาให้เพื่อนๆชมนะฮะจริงๆเป็นปืน เครื่องบินมา จริงๆ Glock 21 กระบอกนี้ครับผม ใช้แข่ง IDPA อยู่ พักใหญ่ๆเลยนะครับประมาณ 2-3 ปีนะครับ ก็เป็น แล้วถึงมาเปลี่ยนเป็น Glock 41 นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็เลยเอาลำกล้องยาวๆมาสู้หน่อยนะครับ ใช้แข่งอยู่ 2-3 ปีนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปเป็น 41 นะครับ ตัวนี้ก็ เรียกว่าอะไรนะกระบี่คู่ใจแต่ว่าพักหลังมาไม่ค่อยได้จับเลยนะครับนานมากนะครับเนี่ยเอาออก มา ยืดเส้นยืดสายบ้างนะเพื่อนๆนะครับก็ลองดู5นัด10นัดนะครับ กลุ่มปั้นนี้อย่างมั่วเลย <laughs> เข็มเขิมอะไรก็ รอยสับอะไรก็ดีอยู่นะครับเพื่อนๆรอยสับที่ปอกนะครับก็ ลึกอยู่นะครับ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับสับแตกทุกนัดนะครับ โอเค EP นี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ